สสารที่อยู่รอบตัวเราจะอยู่ในสถานะที่แตกต่างกันโดยอาจมีสมบัติบางประการเหมือนกันหรือแตกต่างกันดังนี้ 1. สถานะของแข็ง อนุภาคของของแข็ง มีมวลต้องการที่อยู่ สามารถสัมผัสได้ มีรูปร่างและปริมาณคงที่ มีอนุภาคยึดกันอย่างหนาแน่นเรียงตัวชิดกันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ตัวอย่างสสารที่อยู่ในสถานะของแข็ง เช่น ลูกปิงปอง หนังสือ ก้อนหิน น้ำตาลทราย เกลือ เป็นต้น สถานะของเหลว อนุภาคของของเหลว มีมวลต้องการที่อยู่ สามารถสัมผัสได้ มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ มีปริมาณคงที่ มีอนุภาคอยู่ห่างกันมากกว่าของแข็งทำให้เคลื่อนที่ได้มากขึ้น ระดับผิวหนาของเหลวจะอยู่ในแนวราบเสมอ ตัวอย่างสสารที่อยู่ในสถานะของเหลว เช่น น้ำดื่ม น้ำมันพืช น้ำมันเบนซิน แอลกอฮอล์ เป็นต้น สถานะแก๊ส มีมวลต้องการที่อยู่ สามารถสัมผัสได้ มีรูปร่างปริมาณคงและปริมาตรเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ มีอนุภาคกระจายอยู่ห่างจากกันมากกว่าของเหลวทำให้เคลื่อนที่ได้ดีกว่าของเหลว ตัวอย่างสสารที่อยู่ในสถานะแก๊ส เช่น อากาศในลูกโป่ง แก๊สร้อนในบอลลูน ไอน้ำ ลมหายใจ เป็นต้น สสารในวัสดุต่างๆ จะมีมวลและปริมาณที่ต่างกันไป การหามวลและปริมาณของสสารในแต่ละสถานะและสามารถทำได้โดยใช้เครื่องมือและวิธีการดังนี้ 1. การหามวลของสาร มวลคือเนื้อสารหรือปริมาตร ของสสาร ที่ มีอยู่ในวัตถุนั้นซึ่งมีค่า คงที่ ไม่ ว่า จะอยู่ ในสถานะใด หรืออยู่ที่ใดบนโลก มีมวล มีหน่วยเป็น กรัม g หรือ กิโลกรัม kg.